โอเคครับผมตอนนี้ก็ติดตั้งตู้ เอ็ม จี ใกล้เสร็จแล้วนะผมเป็นตัว wall charge นะผมซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาติดตั้งให้ฟรีนะครับผมก็ถือว่าโอเคเลยจริงๆตัวนี้นี่คือแพงมากนะแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ซื้อเป็นรถไฟฟ้าของ เอ็ม จี เขาจะติดตั้งให้ฟรีอยู่แล้วนะครับผมทีนี้การเตรียมตัวเนี่ยในการทำระบบไฟเพื่อติดตั้งชาร์จรถไฟฟ้าครับผมมันจะต้องมีการเตรียมตัวนิดนึงแต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นหมู่บ้านจัดสรรใหม่หรือว่าตึกใหม่ๆอะไรเงี้ยครับผมซึ่งระบบไฟครับมันเป็นเป็นสามเฟสหรือว่า สามสิบทับร้อยอยู่แล้วครับผมอันนั้นสามารถให้ช่างเข้ามาติดได้เลยรับรถแล้วติดตั้งวันรับรถได้เลยนะผมแต่ว่าของผมเนี่ยมันเป็นตึกแถวที่ค่อนข้างเก่านะนั่นหมายความว่าผมต้องไปทำเรื่องขอไฟนะผม สามสิบทับร้อยแล้วก็ ตอนผมไปขอไฟเนี่ยผมทำเรื่องขอมิเตอร์ ที โอ ยู ไว้ด้วยนะผมที่ตัวมิเตอร์ ที โอ ยู เนี่ยมันจะมี rate ไฟอยู่สอง rate นะผมก็คือ rate ไฟตอนกลางวันแล้วก็ rate ไฟตอนคืนนะผมนั่นหมายความว่าเวลาที่เราชาร์จรถไฟฟ้าตอนคืนเนี่ยตั้งแต่สี่ทุ่มไปถึงเก้าโมงเช้าเนี่ยเราได้ rate ไฟที่ต่ำกว่าปกตินะผมผมจะเข้ามาข้างในนิดนึง อ่าทีนี้ก็คือไอการเรื่องทำเรื่องขอไฟเนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงนิดนึงนะผมเพราะว่ามันต้องขอไฟใช่ไหมไอการขอไฟกับมิเตอร์ ที โอ ยู เนี่ยอ่าผมเสียค่าใช้จ่ายประมาณ เจ็ดพัน บาทนะผมแล้วก็ต้องมาเดินระบบสายไฟใหม่นะผมเพื่อให้มันรองรับกับ สามสิบทับร้อยหรือว่าเดินเป็นสามเฟสนะเสียประมาณ หมื่นหกพัน ถึง หมื่นเจ็ดพัน นะผมแล้วแต่แล้วแต่หน้างานนะผมว่าหน้างานมันยากง่ายขนาดไหนนะผมแล้วก็ตอนที่ผมติดตั้งเนี่ยผมจะติดตั้งเป็น power plug นะผมสามสิบสองแอมป์ด้านหน้าด้วยนะผมแล้วก็ให้ wall charge เนี่ยมาติดด้านหลังนะครับเพื่อให้ผมสามารถชาร์จรถได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะผมเดี๋ยวผมพาพาไปดูด้านหน้าก่อนนะครับว่าด้านหน้าผมทำยังไงนะผมแล้วผมใช้สายชาร์จตัวไหนในการชาร์จรถนะครับโอเคครับระหว่างรอเรามาดู ระบบชาร์จไฟของผมนะผมจะทำไว้สองที่นะด้านหน้าเนี่ยผมทำเองตรงนี้นะผมทำเองเห็นตรงนี้ไหมนี่ตรงนี้วงไว้ตึ้งอ่าตรงนั้นนะครับนั่นคือผมทำเองนะคือเป็น power plug นะครับผมอ่าที่รองรับสามสิบ สามสิบสองแอมป์นะผมแล้วก็ด้านหลังคือผมให้ติดเป็นตู้ wall charge ของ เอ็ม จี นะผมนี่ตัว power plug ด้านหน้าเนี่ยผมใช้กับตัวนี้ครับผม ใช้กับตัว สายของนี้ครับ เป็นตัวสายของเซนคานะผมซึ่งสายของเซนคาเนี่ยสามารถซื้อแยกได้นะถ้าเกิดสั่งจากจีนประมาณ หกพัน บาทนะผมแต่ถ้าเกิดว่ารีบนะครับซื้อ Shopee ในไทยนะมีคนซื้อมานะมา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 แบ่งขายนะก็จะราคาประมาณ แปดพัน บาทนะผมก็ถ้าเกิดรีบนะ แปดพัน บาทก็จะจะได้ของเลยนะเร็วหน่อยครับผมตัว power plug นะผมอันนี้นะผมต่อสายลงมานะผมก็คือเอาเซนคาเนี่ยเสียบตรงนี้แล้วก็ชาร์จรถได้เลยด้านหน้านะครับแล้วก็ส่วนไอ้ wall charge ผมติดตั้งด้านหลังนะเผื่อว่าวันไหนด้านหน้าไม่ว่างหรือว่าอยากจะสับที่กันก็ด้านหน้าก็ได้ด้านหลังก็ได้นะครับผม อีกอย่างนึงผมที่ที่ผมลืมบอกไปนะก็ถ้าเกิดว่าใครที่ได้รถ เอ็ม จี มาแล้วนะครับผมก็แน่นอนครับเขาจะมาติดอ่า wall charge ให้นะแต่ว่าเขาจะมีตัวสายที่เป็น emergency charge นะผมมาให้ด้วยนะอยู่ในกระเป๋านี้ครับผมซึ่งในนี้เนี่ยก็คือจะเป็นแบบว่าเป็นสายไฟสำหรับชาร์จฉุกเฉินนะครับผมอันนี้ก็ชาร์จได้ไหมได้นะผมแต่ว่าจะได้อยู่แค่สิบแอมป์นะผมจะชาร์จช้ามากครับสิบแอมป์ใช้เวลากี่ชั่วโมงเต็มก็คือประมาณ เกือบ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับถึงจะได้ไฟเต็มขึ้นมานะผมแต่ว่าถ้าเกิดใช้ตัวที่เป็นเซนคาเนี่ยก็คือจะได้ไฟกำลังแรงเท่ากับที่เป็น wall charge เลยครับแต่ว่าต้องได้ไฟ สามสิบสอง แอมป์นะก็คือจะได้เท่ากับ wall charge เลยประมาณ เจ็ด ชั่วโมงเต็มนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปดูช่างติดตั้งกันต่อนะว่าใกล้เสร็จหรือยังครับแล้วถ้าเกิดเสร็จแล้วเนี่ยผมจะมารีวิวการใช้งานตัว wall charge ด้วยเลยนะครับผม โอเคครับตอนนี้พี่ทาง อี โว นะครับก็มาติดตั้งตู้ home charger ให้ให้เราเรียบร้อยแล้วครับผมซึ่งตู้ตัวนี้เนี่ยก็คือทาง เอ็ม จี ครับเขามาติดตั้งให้ฟรีนะเราอาจต้องเสียค่าตัวตู้กันน้ำอันนี้นะครับซึ่งขึ้นอยู่กับขนาดนะผมแล้วก็แล้วแต่เลยของผมนี่คือจ่ายเพิ่ม หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทใช่ไหมพี่โอเคผมเขาก็จะมาติดตั้งให้ด้วยเช่นกันนะผมซึ่งพอติดตั้งให้แล้วเนี่ยเขาจะมีบัตรมาให้สองใบนะผมซึ่งเป็นสองใบอันนี้นะครับในการใช้ในการชาร์จนะที่เดี๋ยวผมรบกวนพี่สอนผมหน่อยเพราะผมยังไม่เคยใช้เนาะ
ครับ
โอเคครับผมอ่ะ
อันดับแรกครับ
ลองดูครับ
เปิดเครื่องมาจะขึ้นสถานะ ตรง เอ็ม จี ครับ
โอเคครับผม
เอ็มจีแล้วก็ไฟบลูทูธจะขึ้นกระพริบครับ
อ่าครับ
อันนี้เครื่องปกติครับใช้งาน
โอเคครับผมพอเปิดมานะผมก็จะมีไฟ เอ็ม จี นะแล้วก็บลูทูธกระพริบอย่างนี้นะครับผมอันนี้คือ standby พร้อมใช้งานนะครับ
ครับผม
โอเคครับ อ่า
อันนี้ให้พี่ เสียบรถให้อยู่ในสถานะปลดล็อกก่อนครับ
โอเคครับผมผมต้องปลดล็อกรถก่อนเนาะปลดล็อกรถนะครับแล้วก็เอาสายไปจิ้มได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอเคครับผมอ่า เอาสายไปใช้ได้เลยนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้พี่เขาแนะนำมานิดนึงครับผมว่าก็คือถ้าเกิดว่ารถจอดใกล้จอดไกลเนี่ยสายเนี่ยอย่าให้ม้วนพันกันนะเพราะว่ามันจะอมความร้อนนะผมก็แนะนำว่าให้สายเนี่ยมันพาดไป
ให้ปล่อยลงพื้นให้หมดเลยครับ
ให้ปล่อยลงพื้นให้หมดเลยครับผม โอเคอ่ะ ครับผมก็ รถปลดล็อกแล้วนะครับ แล้วก็ โอเคจิ้มได้เลย ชึบ ต่อไปทำไงต่อครับผม
ตัวนี้จะขึ้นครับ
ต้องลดต้องล็อกรถก่อนไหมหรือแตะบัตรก่อน
สายฟ้าจะขึ้นกระพริบครับ
อ๋อ
แปลว่ารถกับเครื่องเชื่อมต่อกันแล้วครับผม
โอเคครับผมพอรถกับเครื่องเชื่อมต่อกันแล้วเนาะไอ้ตรงตรงนี้ครับจะมีสายฟ้าตรงนี้กระพริบขึ้นมานะผมก็แปลว่าตู้เนี่ยมันเจอรถแล้วนะครับโอเคมันเจอกันแล้วนะผมมันกระพริบอย่างนี้แล้วเนาะก็ต่อไปครับผมขั้นตอนต่อไปคือเราต้องล็อกรถก่อนนะผมพอล็อกรถแล้วนะเห็นไหมพอล็อกรถแล้วนะครับไอ้ตัวเนี้ยมันจะดึงไม่ออกแล้วนะมันจะล็อกแน่นเลยดึงไม่ออกนั่นหมายความว่าเวลาเราจอดทิ้งไว้ทั้งคืนเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาดึงสายชาร์จเราออกไปนะครับมันดึงไม่ได้นะผม ขั้นตอนต่อไปก็คือเรามาสามารถแตะบัตรได้เลยใช่ไหมครับ
แต่บัตรได้เลยครับผม
โอเคผมอ่าลองแตะบัตรดูครับผม อ่าชาร์จรถครั้งแรก
แต่ ครับ
อ่าไฟเขียวนะครับเห็นไหมไฟเขียวติดแล้วนะผมไฟเขียวติดค้างอย่างเงี้ยผม
แต่จะไม่กระพริบครับ
แปลว่าชาร์จแล้วนะผมถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่ากระพริบนะครับผมอ่ากระพริบแปลว่าเชื่อมต่อแต่ยังไม่ชาร์จนะแต่ถ้าเกิดว่าไฟเขียวนิ่งแปลว่าชาร์จอยู่นะผมแล้วก็ถ้าเกิดรถชาร์จเต็มครับมันจะเป็นยังไงครับ
จะกลับมากระพริบอีกครั้งหนึ่งครับผม
โอเคผมถ้าเกิดว่ารถชาร์จเต็มแล้วนะไฟเขียวตัวนี้จะกลับมากระพริบอีกหนึ่งครั้งนะผมก็แปลว่ารถชาร์จเต็มแล้วแล้วเครื่องก็จะตัดการชาร์จไปนะผม โอเคผมก็มีอะไรเพิ่มเติมไหมผมในส่วนของตัวเครื่องชาร์จ
ตัวเครื่องหมายตกใจเนี่ยครับ ถ้าฉุกเฉินสมมติเห็นรถควันขึ้นหรือว่าคิดอะไรไม่ออกให้มากดที่ปุ่มสีแดงตรงนี้ครับ
อ่า อ่าสีแดงด้านหลังนะครับผม
เฮียบ๊อบอาจจะมองไม่ค่อยเห็นก็ บอกพี่ไปก่อนครับผม
ได้ครับผมโอเคทีนี้พี่เขาบอกว่าปุ่มนี้ครับผมมันจะมีอ่าไฟเครื่องหมายตกใจครับผมถ้าเกิดว่าเครื่องหมายตกใจมันขึ้นหรือว่ามีอาการอะไรผิดแปลก สักอย่างเกี่ยวกับรถตอนที่ชาร์จอยู่เนี่ยเราสามารถมากดปุ่มแดงด้านข้างนี้ได้เลยนะครับผมซึ่งอันเนี้ยพอกดปุ๊บเนี่ยเครื่องมันจะหยุดการทำงานทันทีนะครับคือตัดไฟทั้งหมดทันทีใช่ไหมครับ
เป็น
โอเคครับผม
อีกเคสหนึ่งที่เจอบ่อยในกล่องกันน้ำครับเราม้วนสายแล้วมันเผลอไปกด
อ๋อ
เผลอไปโดนอะไรเงี้ยครับมันกดเข้าได้ง่ายมากเลย
โอเคครับผมอ่ะ
เครื่องหมายตกใจจะขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ได้ได้แปลว่าผมถ้าเกิดผมม้วนสายแล้วมันอยู่ดีมันขึ้นผมไปเช็คดูว่าปุ่มมันมันจมอยู่หรือเปล่าใช่ไหม
ครับผม
โอเคครับผมเมื่อกี้พี่ก็บอกว่าบางที แขวนสายไปแล้วสายไปโดนมันอาจจะขึ้นแดงก็ได้ให้ให้เราเช็คก่อนนะครับ โอเคครับผมก็ มีอะไรอีกไหมครับ
วิธีแก้ไขให้หมุนไปตามลูกศรครับ
โอเคครับผมถ้าเกิดว่าเมื่อกี้พี่ก็บอกว่าถ้าเกิดว่าไฟมันแดงขึ้นอยู่โดยโดยที่มันไม่มีสาเหตุนะไม่ได้ชาร์จไม่อะไรเงี้ยมันไม่มีสาเหตุนะให้เราลองเช็คก่อนโดยการหมุนไอตัวสลักนี้ครับไปด้านหน้านะเพื่อเพื่อดูว่ามันหายหรือเปล่านะผมถ้าเกิดมันหายก็คือโอเคมันมันไม่มีอะไรนะครับ โอเคครับผมก็มีอะไรไหมครับสำหรับเครื่องชาร์จอันนี้ผมว่าน่าจะครบถ้วนแล้วเนาะ โอเคผมก็ขอบคุณพี่ทาง อี โว มากครับผมขอบคุณครับก็ถ้าใครสนใจนะครับตัวตัวนี้ก็ไปถามกันในกลุ่มได้นะผมซึ่งข้อมูลในกลุ่มเนี่ยค่อนข้างแน่นเลยก็คือกลุ่มอ่า MG EP Thailand Club นะผมซึ่งอันนั้นอะข้อมูลค่อนข้างแน่นใครสนใจก็หรือว่ามีคำถามเพิ่มเติมเนี่ยสามารถเข้าไปถามในนั้นได้หรือว่าทิ้งไว้ในคอมเมนต์นี้ได้ด้วยเช่นกันนะผมก็เดี๋ยวใน อี พี หน้าครับไปดูกันนะว่ารถเนี่ยผมใช้มาแล้วเนี่ยเดือนกว่าๆเนี่ยผมมีอะไรที่ชอบและไม่ชอบบ้างนะผมก็เดี๋ยวไปดูกันนะครับผมใน อี พี ต่อไปครับผมสวัสดีครับ